สาวสาวสา สา เอ้ยเดี๋ยวจะพูด Hello guys สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมภูมินะครับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นเกม Pixel Painter Pixel Painter กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะไปเล่นโหมด วาดและคาดเดากันอีกครั้งนะครับผม อ่าครั้งนี้ผมขอใช้ skin เป็น เป็น คน นี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยผมจะเล่นวาดและคาดเดากับจิตรกรนะครับผมโอเคปะ มา โอเค อะไร โอ้ โห สวัสดีจ้า โอ้ย สวัสดี จ้า โอ้ย เออเออ ถนนถนน ถนน กลอง เอ่อหน้าหน้าต่าง โหรู้สึกร้อนเหลือเกิน อะไรอะขาว ขาว อ๋อขาวขาว แล้วทีนี้มันไอตอนนั้นวาดสีเทาโอ้ ให้ตายเถอะซาร่า สวัสดี จ้า อะไรวะน่ะพิมพ์มั่วๆหรือเปล่าน่ะอันนั้น อ่าหนุ่มมาแววสีแก้วอย่างนั้น หวัดดี เออเออหวัดดีครับ น้ำ ฟองน้ำ ทะเล แม่น้ำ อะไรวะ ฟอง ฟอง อะไรอะ ก้อน หิน อะไรอะ ล้มล้ม ไม่ใช่วะ มันคือ สิ นาดีศิลปินหน้าใหม่ อย่างนี้เขาเรียกว่าศิลป ศิลปินหน้าใหม่เหรอ นี่มันศิลปินหน้าใหม่เหรอครับ ทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ไหมดูออกปะ โอ้โห นาดีดโกง น้ำตกน้ำตก ลม มือ อ้วน อู้ไหล อ่ะให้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  ถ้าใครวาดจระเข้ได้นี่ก็บ้าแล้วเนาะ สวยขนาดนี้ สุดครับ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เดี๋ยวนะ อุ๊ย แอป เปิ้ล มะเขือเทศ Yes โอเค ให้ให้ เออ อะไร มีแพนด้าก็แล้วกัน มีแพนด้าก็แล้วกันนะแกผม ผมไม่รู้นะจะวาดยังไงดี เออ แล้วก็ยังไม่เลือกมานะ มีแพนด้าทุกคนจำไว้จำไว้มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า พิมพ์ให้ไหมพิมพ์ให้ไหม โอเค พิมพ์ให้เปล่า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  ฮะฮะพิมพ์ให้ไหมมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนมีแพนด้านะทุกคน ทุกคนมีแพนด้านะจำไว้นะมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า ถอยสิถอย โอ้คนคนนอกไม่เกี่ยว เออเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ ทำเป็นหู อ่าทำเป็นหูครับ โอ้โหหูโคตรใหญ่อ่ะ จริงๆ หูอย่างใหญ่นะครับผม โอ้ หูอย่างใหญ่ หูอย่างใหญ่ มีแพนด้าอุ้ยตอบถูกได้ไง ไม่ใครช้างมากกว่าไหม โอเคได้แค่หนึ่งลบ หนึ่งลบ หนึ่งลบเพียงเท่านี้ หนึ่งลบเพียงเท่านี้ เออหนึ่งลบเพียงเท่านี้ เฮ้ย เฮ้ย มาเลยสิครับดูสิ ขาว สี ขาว อ้าว สอง ฮิปโป อุ้ย โอ้ย พิมพ์ไม่ทัน โอเค แค่ เอ่อ อ่ะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายพอ นะครับ ถ้าตอบถูกผมก็เอ่ออีกอ่ะเออผมก็ ทำต่อไปเรื่อยๆเออผมอัดไปเรื่อยๆนะ โอเคสวัสดี ใครรวย สวัสดีใครรวย ทะเล น้ำ ลุง เดี๋ยว สาย สะพาน นี่มันคล้ายๆกับบันไดเลยอ่ะให้ให้ โอเคงั้น
ขณะนี้
แค่นี้ก่อน
เวลา
โอเค
บ่ายสองห้าสิบ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเขาไปเจอกันคลิปนะครับบ๊ายบายวู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคบ๊ายบายวู้ฮู้
เฮ้ยอยากเล่นมั่ง
บ๊ายบายครับ
อยากเล่นมั่งอ่ะ